ตอนนี้สูง แปดสิบ เซนครับ เดี๋ยวผมจะตัด ยอดเพื่อให้เขาแตก กิ่งออกข้างเนาะ ผมไม่อยากให้เขา สูง จะมีอีกต้นหนึ่งที่ปล่อย ธรรมชาติครับ อันนี้ ผมมีสองต้น ผมจะเอาต้นหนึ่งมาทำเป็นแบบ ทรงให้มันเตี้ยหน่อย แต่ไม่ถึงกับบอนไซนะครับ เพราะว่า ถ้าบอนไซมันต้องตัดต่ำเลย ตรงนี้เลย แต่ว่าผมจะเอาแค่ ย่อขนาดเขาลงมา ผมจะตัดสัก ห้าสิบเซน แป๊บหนึ่ง ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้ ตัดตรงนี้เลย แล้วก็จะใช้ยาทาแผลครับ นี่ ดูใกล้ๆ ยาทาแผลปิดด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวเวลาเขาแตกกิ่งนะครับ เขาจะแตกออกตามตาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็มาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ส่วนยอดนะครับ ผมก็จะตัดใบทิ้งให้หมดเลยแค่ ยอดอ่อนๆนิดนึง แล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวลองเอาไปชำดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ดีกว่าทิ้ง แล้วก็มาใช้พีทมอสกับ เพอร์ไลท์ชำนะครับ หลังจากที่ตัดยอดไปสิบวันนะครับ อันนี้ยอดที่ ลองเอามาชำ ก็ยังไม่มีอะไร เพิ่มนะครับ สัญญาณชีพยังไม่มี ใบเหี่ยวหมดแล้ว รากยังไม่มา อ่า ส่วนต้นที่ตัดยอดไปนะครับ เริ่มมีการแตก ยอดใหม่แล้ว ตรงตา สองยอด อันนี้สิบวันครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตต่ออีกทีนึงนะครับ อันนี้ยอดที่แตกใหม่ครับ นี้ตัดมาได้ประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วัน แล้วผมก็เปลี่ยนดินแล้วก็ทำการยกรากครับ จัดทรง เล่นลีลานิดนึง ส่วนยอดที่ปักไม่ขึ้นนะครับ แห้งเหี่ยวไปแล้ว